บางคนเล่นเกมอาจเพื่อแค่ฆ่าเวลา แต่ผมเล่นเพื่อต่อชีวิต เพื่อไม่ให้หัวใจของผมตายลงไปก่อนร่างกาย วันนี้ผมยังเล่นเกมกับลูกชายของผมเหมือนเดิม ยังเดินเคียงข้างกันในโลกแห่งจินตนาการบนทีวี และก็ยังแกล้งแพ้ให้เขาเหมือนเดิม ก็นั่นแหละ เป็นพ่อก็ต้องแพ้บ้าง สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะให้มันเป็นสิ่งดีๆ ที่ผมตั้งใจจะมอบให้นะครับ คือเดือนนี้เดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่สำคัญกับผมมากเดือนหนึ่ง หนึ่งคือมันเป็นเดือนเกิดของภรรยาของผมนะครับ แล้วก็เป็นเดือนเกิดของลูกชายคนเล็กของผมด้วย ซึ่งก็มีความ สำคัญในชีวิตผมมากๆ มีส่วนในการที่ผลักดันขับเคลื่อนความตั้งใจในการทำหลาย ๆ อย่างให้มันเกิดขึ้นสำเร็จ แน่นอนรวมถึงช่อง YouTube ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างในชีวิตนะ แล้วก็มันก็เป็นเดือนเดียวกันกับที่คุณแม่ผมป่วย เป็น โรคร้ายนะครับผม ซึ่งมันก็จริงๆมันเรื้อรังมานานแล้วล่ะ แต่ว่าก็เหมือนจะดีขึ้นแล้ว แล้วก็ปัจจุบันก็ล้มป่วยอีก ปัจจุบันก็อยู่ที่โรงพยาบาล แต่ว่าอาการก็ยังไม่ได้แย่มากนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเดือนที่มันมีอะไรแบบหลาย ๆ อย่างเข้ามาทั้งสุขทั้งทุกข์นะ ผมมีเรื่องราวเรื่องนึงที่ได้ยินได้ฟังมาได้รับมาจากพี่กีเจ้าของเพจ PlayStation Thailand Gamers นะครับผมเขาเป็นOriginal Content ที่ ได้เขียนเรื่องราวเรื่องนี้มาได้เล่าเรื่องราวเรื่องนี้มา ซึ่งทุกคนน่าจะได้เห็นกันในการโพสต์ประมาณกลางๆเดือนสิงหาที่ผ่านมานะครับ ผมเนี่ยก็ได้เห็นเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่วิเศษมากเลยมันเหมาะกับสังคมไทยตอนนี้ที่มีปัญหาทั้งชายแดนหรือว่าปัญหาภายในของครอบครัวปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสุขภาพทุกบ้านผมเชื่อว่ามีปัญหา แล้วก็บางคนก็อาจจะแก้ปัญหานั้นไม่ได้อาจจะต้องการกำลังใจใดๆก็ตามนะครับ เรื่องราวเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่ผมว่าวิเศษมากเหมาะกับ เดือนดีๆที่มีทั้งสุขทั้งทุกข์ ที่ผมอยากจะแชร์ให้ฟังแล้วก็คลิปวิดีโอนี้อาจจะไม่ได้มีข่าวเกมอะไรแบบที่ผมเคยเล่าให้ฟังก็ต้องขอโทษด้วยแต่เชื่อว่า ถ้าเพื่อนๆฟังจนจบแล้วผมสัญญาว่าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับวิดีโอเกมที่ฟังแล้วอบอุ่นแล้วก็มันให้แรงบันดาลใจที่ดีนะครับถึงแม้ผมอาจจะเล่าช้าไปหน่อยสำหรับ ที่ผมสัญญากับเจ้าของเรื่องไว้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณบดินทร์ชนะคงถาวรนะครับผมซึ่งผมขอสงวนสิทธิ์ไม่ให้ลิงก์ ทาง Facebook หรืออะไรของพี่เขานะครับยกเว้น วันที่ผมลงคลิปวิดีโอไปเนี่ยถ้าพี่เขาจะมาโพสต์มาทักทายแล้วก็ให้ทุกคนเข้าไปพูดคุยกับเขาได้หรือทำความรู้จักเป็นการส่วนตัวก็เป็นสิทธิของพี่บดินทร์นะครับแต่เป็นว่าผมไม่ลงลิงก์ Facebook ส่วนตัวละกันนะครับผม พี่บดินทร์เนี่ยคือเท่าที่ผมทราบมาพี่กี เขาได้ไปเจอพี่บดินทร์ในเพจเหมือนจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับแล้วเขาก็ได้รับทราบมาว่าพี่บดินทร์จริงๆเป็นคนที่ป่วย ใน โรคร้ายหรือว่าโรคมะเร็งนั่นเองนะครับซึ่งมันก็เป็นระยะที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะและพี่บดินทร์ก็เป็นคนที่ชื่นชอบในการเล่นวิดีโอเกมคอนโซลอย่าง PlayStation พี่กี่เขาเป็นเรียกว่าเจ้าของเพจ PlayStation ใช่ไหมพอเห็นคนชอบเล่นเกมเหมือนกันแล้วก็ อยากจะเข้าไปพูดคุยอยากจะทำความรู้จักอะไรเงี้ยก็ได้ทราบเรื่องราวมากมายว่าเขาป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะนั้นระยะนี้จนสุดท้ายณเวลาที่พี่กี่ไปคุยตอนนั้นเนี่ยพี่บดินทร์เขาอาการดีขึ้นมากแล้วมันยิ่งน่าสนใจเขาอีกเพื่อนๆก็เลยทำการพูดคุยกันต่อไปจนมาเป็นคอลัมน์ที่เขาโพสต์ขึ้นมาซึ่งจริงๆอ่ะผมอยากจะปรับเปลี่ยนผมอยากจะทำให้มันเป็น สคริปต์ที่ผมเหมาะจะมาพูดในคลิปวิดีโอนี้หรือเล่าให้เพื่อนๆฟังแต่ คือผมอ่านหลายรอบ และทุกรอบมันเหมือนอ่านครั้งแรกเสมอเลยไม่ว่าผมจะอ่านแล้วอ่านอีกผมรู้สึกว่ามันเหมือนอ่านครั้งแรกเสมอเลยคือพี่กีเขียนดีเหี้ยๆผมก็เลยรู้สึกว่าผมไม่อยากจะปรับเปลี่ยนอะไรเลยหรือเพื่อนๆอาจจะมองว่าอ๋อไอ้ตองมึงขี้เกียจไอ้เหี้ยมึงก็เลยอ่านเขาทั้งดุ้นเลยก็ได้แต่ว่าผมไม่รู้จะปรับเปลี่ยนอะไรจริงๆเพราะว่าอันนี้มันคือโพสต์แรกที่พี่กีได้สัมภาษณ์พี่บดินทร์ถึงเรื่องราวที่เขาเคยผ่านมาจนถึง ปัจจุบันที่สุขภาพร่างกายดีขึ้นและสิ่งที่ฮีลใจคือความรักในครอบครัวลูกชายและวิดีโอเกมนะครับเป็นเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อไปนี้นะครับ ผมนอนอยู่บนเตียงร่างกายแทบขยับไม่ได้ สายเจาะหน้าท้องยังต่ออยู่กับถุงข้างลำตัวกลิ่นยาและละอองของการฉายแสงยังคงคลุ้งอยู่ไม่จางหายและสิ่งที่เรียกว่าชีวิตมันก็เหมือนจะหลุดลอยออกไปจากตัวผมทีละเล็กทีละน้อย ถ้าเพื่อนๆยังนึกภาพไม่ออกเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังสั้นๆคือผมก็ใกล้ชิดกับคนผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่นะในญาติพี่น้องก็มีคนเป็นคือสายเจาะถุงข้างลำตัวเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหม มันคือเหมือนแบบลำไส้หรือน้ำ อวัยวะในร่างกายเราใช้การไม่ได้มันก็จะมีถุงซึ่งถุงเนี่ยมันจะมีหลายอย่างเป็นถุงปัสสาวะถุงอุจจาระหรือเป็นถุงฟีดอาหารใดๆก็ตามแปลว่าร่างกายเราใช้งานไม่ได้ปกติแล้วมึงเดินไปไหนมาไหนมึงจะมีถุงพลาสติกห้อยอยู่ติดอยู่กับหน้าท้องกลิ่นยาของการฉายแสงคือการฉายแสงเนี่ยคุณเคยได้ยินไหมคนฉายแสงแล้วแบบจะอาเจียนจะอ้วก มันเป็นการเคมีบำบัดซึ่งมันคือสารเคมีนะครับหลายคนเขาถึงบอกไงว่าการฉายแสงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฆ่ามะเร็งอย่างเดียวนะบางทีมันฆ่าสุขภาพของ เจ้าตัวผู้ป่วยคนนั้นไปด้วยเพราะว่ากลิ่นมันแบบรุนแรงแล้วก็มีเอฟเฟกต์ของเคมีที่ร้ายแรงมากเพราะฉะนั้นการรักษาโรคร้ายหรือโรคมะเร็งเนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงแค่ตัวโรคนะวิธีการรักษามันก็เอาเรื่องพอสมควรเหมือนกันนะผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจจุดนี้ดีในช่วงนั้นไม่มีคำปลอบใจไหนจะเข้ามาถึงหัวใจผมได้ยกเว้นคำพูดเบาๆของเด็กชายตัวเล็กๆที่ยื่นจอยเกมมาที่ตรงหน้าของผม และพูดว่าป๊ามาเล่น PlayStation 4 กันไหม ผมแทบไม่มีแรงยกแขน แต่ก็พยายามเล่นไปกับเขา ในหน้าจอผมคือ Kratos พ่อที่บอบช้ำมาแทบทั้งชีวิต ข้างกายคือ Atreus ลูกชายที่ทั้งกล้าหาญดื้อและเต็มไปด้วยความรัก และในชีวิตจริงมันก็ไม่ต่างกันเลย ใช่ครับ ผมเล่น GodOfWar 4 กับลูกชาย ในขณะที่ยังมีถุงหน้าท้องนั้นห้อยอยู่ และลูกก็ไม่เคยรังเกียจผมเลย มีเพียงเสียงเชียร์ให้ผมสู้ต่อไป เขาหัวเราะเมื่อผมพลาด เขาช่วยแนะนำว่าป๊ากด R1 เขาเอียงหัวมาเวลาผมหลับคาจอย แล้วพูดว่า งั้นป๊าพักก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยเล่นกันต่อพรุ่งนี้ก็ได้ วันไหนที่ผมท้อ ผมไม่อยากลุก ไม่อยากแม้แต่จะหายใจ ลูกชายผมจะเดินมาถามว่า วันนี้ป๊าไหวไหม มาเล่นเกมกันไหม และทุกครั้งที่เสียงลูกพูดแบบนั้น มันเหมือนว่าพลังชีวิตของ Kratos ได้ปลุกให้ลุกขึ้นกลับมาสู้อีกครั้ง แม้ในโลกความเป็นจริง พ่อคนนี้ยังต้องพึ่งถุงหน้าท้อง ต้องกินอาหารเหลว หมดแรงแม้แต่จะเอ่ยคำใดๆ แต่ในเกมผมยังเดิน ผมยังวิ่ง ผมยังต่อสู้ และที่สำคัญ ผมยังทำทุกๆสิ่งทุกอย่างไปได้พร้อมกับลูก บางคนเล่นเกมอาจเพื่อแค่ฆ่าเวลา แต่ผมเล่นเพื่อต่อชีวิต เพื่อไม่ให้หัวใจของผมตายลงไปก่อนร่างกาย เพราะข้างๆจอยเกมของ PlayStation นั้น คือลูกชายที่ยังเชื่อเสมอว่า พ่อของเขาแข็งแกร่งพอที่จะกลับมายืนได้อีกครั้ง และยังไม่ตายในตอนนี้ แม้พ่อจะเหลือไม่ถึงครึ่งชีวิตก็ตาม ใครจะคิดล่ะครับว่าเกมที่ผู้ใหญ่หลายคน หรือใครหลายคนมองว่ามันไร้สาระ จะกลายเป็นพลังให้คนคนหนึ่งลุกขึ้นสู้กับความทรมานของโรคร้ายได้อีกครั้ง ในปัจจุบันจากร่างที่แทบจะยกจอยเกมไม่ไหวในวันนั้น ก็ผ่านเวลามากว่า 4 ปีแล้ว ที่ผมเติมพลังกลับมาได้เต็มถังกินได้เดินไหว ใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงกับคำว่าปกติ แต่ก็ยังคงมีบางอย่างที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย วันนี้ผมยังเล่นเกมกับลูกชายของผมเหมือนเดิม ยังเดินเคียงข้างกันในโลกแห่งจินตนาการบนทีวี และก็ยังแกล้งแพ้ให้เขาเหมือนเดิม ก็นั่นแหละ เป็นพ่อก็ต้องแพ้บ้าง เพื่อให้ลูกได้ชนะเหมือนวันที่พ่อเคยแพ้ทุกอย่าง แล้วลูกคนนี้คือคนที่ดึงพ่อกลับมาชนะอีกครั้ง บทความนี้โดยคุณบดินทร์ชนะคงถาวร กับเรื่องจริงของผู้ชายที่ต้องต่อสู้กับโรคมะเร็ง เล่นเกมกับลูกชายด้วยพลังของ Kratos จากเกม GodOfWar มันมีหลายส่วนมากที่ผมชอบนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องที่ควรจะปิติยินดี เพราะว่ามันเป็นเรื่องของแบบการเป็นโรคร้าย เหมือนที่ผมกล่าวไปแล้วว่าคนรอบตัวผมป่วยเยอะ คุณแม่ผมเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง แล้วก็แบบเป็นหายๆ คุณพ่อผมเป็นโรคไต ต้องฟอกไต แทบจะแบบวันเว้นวันนะครับ ลูกชายคนเล็กของผมเป็นโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิด เป็นเวลา 4 ปีผมก็ต่อสู้อะไรแบบนี้ แล้วก็มันก็ดีขึ้นบ้าง คงที่บ้าง ปัจจุบันลูกผมก็ได้รับการผ่าตัดรักษาตามอาการก็ปกติดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ เราผ่านช่วงเวลาแบบเลวร้ายมาได้แบบ ได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ก็ผมเข้าใจความรู้สึกเลยว่าแบบบางทีเรา มันแค่ว่าในครอบครัวเราใครมันเป็นคนที่เจ็บอ่ะ มันเป็นตัวเราเองหรือว่ามันเป็นคนที่เรารัก แต่ผมว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวมันก็เจ็บ มันก็ทรมานทั้งนั้นนะครับ คุณรู้ไหมว่าคนที่สร้างเกม GodOfWar หรือว่า Director Cory Barlog เขาก็มีประสบการณ์แทบจะถอดแบบออกมาเลยที่เอามาทำ GodOfWar ภาคนี้นะ GodOfWar ภาคนี้เป็นภาคแรกที่มีลูกชายถูกไหม หลายคนที่เป็นแฟน GodOfWar จะรู้อยู่แล้วว่ามันก็เป็นไอเดียมาจากชีวิตของคุณโคดี้บาร็อกนะเขามีลูกชายแล้วก็เขาก็ได้เรียนรู้การเป็นพ่อซึ่งมันยากมากๆ ทีมซันต้าโมนิก้านะครับได้เล่าเรื่องของ Kratos ในวัยที่แก่ขึ้น อ่อนล้าขึ้น มีอดีตที่เต็มไปด้วยเลือดและความผิดพลาด และปัจจุบันเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อที่จะล้างแค้นเพื่อจะล้มพวกเทพต่างๆอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นการเรียนรู้เพื่อที่จะเป็นพ่อ ถ้าใครที่เป็นพ่อคนมาจะรู้ว่า ถ้าคุณเป็นพ่อคนได้ดีพอเนี่ย คุณเป็นอะไรบนโลกใบนี้ก็ได้เว้ยพอแม่งยากมาก มันเหนื่อยมาก มันไม่รู้จะใช้คำไหนมาเปรียบจนกว่าคุณจะเคยสัมผัสถึงความรู้สึกนั้นจริงๆ คุณโคดี้บาร็อกเปรียบเทียบความรู้สึกว่าบางทีการเป็นพ่อเนี่ยแม่งอาจจะยากกว่าการต่อสู้กับเทพกับบอสทุกๆตัวที่ผ่านมาในเรื่องราวของ Kratos เขาเคยบอกเขาไม่มีเวลาอยู่กับลูกด้วยซ้ำอ่ะ ในเส้นเรื่องคุณจะเห็นความใส่ใจในรายละเอียดเหล่านี้ Kratos อาจสอนลูกให้แข็งแกร่งให้เป็นเทพให้เป็นฮีโร่ให้เอาตัวรอด แต่ในขณะเดียวกันลูกกลับสอน ให้พ่อหรือให้ Kratos เนี่ย เป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง รวมถึงจะมีเรื่องของภาษาที่ Atreus เขาสามารถ อ่านภาษาโบราณได้ซึ่ง Kratos อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากลูกชาย มันก็จะ relate กับความเป็นจริงที่คุณโคดี้บาร็อกเนี่ยภรรยาเขาเหมือนจะเป็นคนสวีเดนนะแล้วก็เขาเลี้ยงลูกโดยการที่พูดภาษา ท้องถิ่นสวีเดนกับภาษาอังกฤษผสมกันนะถ้าที่ผมตีอ่านมานะ แล้วหลายๆครั้งลูกเขาดันหัวไวกว่า ตัวพ่อคือคุณโคดี้เนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องภาษาถิ่นกำเนิดของภรรยาเลยแต่กลายเป็นว่าลูกก็ต้องมาสอนว่าพ่อภาษาสวีเดนอันนี้มันแปลว่าอย่างนี้มันกลายเป็นว่าเรื่องง่ายๆบางเรื่องที่เราคิดว่าเราเก่งอะลูกกลับกลายเป็นคนสอนหรือเป็นคนดึงเราขึ้นมา ผมชอบมากที่คุณบดินทร์เล่าถึงโมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าบางครั้งเขาต้องแกล้งแพ้ ผมว่าทุกๆคู่พ่อลูกแม่ตัวผมเองเนี่ยผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งตอนที่เด็กๆเนี่ยตอนนั้นมันเป็น PlayStation 1 นะเกมที่เราเล่นมันคือ Tekken ภาคอะไรจำไม่ได้นะภาค2ภาค1จำไม่ได้แล้วของ PlayStation 1 แล้วคุณพ่อผมก็จะเล่น Tekken ด้วย ตัวละครที่พ่อผมชอบเล่นมากๆเลยนะก็คือ หน้ากากเสือเว้ยมันชื่ออะไรไม่รู้แต่ไอตัวใส่หน้ากากเสือ แล้วผมไม่เคยชนะได้เลยเว้ยด้วยความที่เขาก็จะแบบกดจับทุ่มกดจับรัดอะไรแบบนี้ เขาก็ จะเล่นกับผมแบบนี้แล้วผมก็จะเปลี่ยนตัวละครมาต่อสู้ไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีทางชนะผมเสียใจมากตอนนั้นผมจำได้ผมร้องไห้อะไรเงี้ย ผมจำได้ว่าพอผมร้องไห้เนี่ยพ่อก็มาสอนผมว่า ตอง รู้ไหมว่าปัญหาของคนที่ เก่งกว่าคืออะไร ผมก็บอกพ่อว่าผมไม่รู้หรอกว่าคืออะไรพ่อบอกว่า เขากลัวคนไม่ยอมแพ้เว้ย พ่อบอกว่ากล้าไหม ถึงแม้จะแพ้เนี่ยกล้าลุกขึ้นสู้ใหม่ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะไหม หลังจากนั้นผมรู้สึกว่าผมจะเล่นผมจะบอกพ่อผมจะไม่เลิกเล่นผมจะสู้ ผมจะเล่นจนกว่าผมจะชนะพ่อให้ได้แล้วผมใช้เวลานานมากมันไม่รู้กี่ชั่วโมงอ่ะจนสุดท้ายผมชนะได้จริงๆเว้ยทีนึง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพ่ออ่อนให้ผมหรือเปล่านะ แต่ผมได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว ความน่ากลัวมันไม่ใช่การแพ้นี่หว่า แต่มันคือการยอมแพ้เว้ย นี่คือสิ่งที่ผมใช้ประกอบการใช้ชีวิตมาตลอดนะ อะไรที่วันนี้เราแพ้ไม่เป็นไรกูเอาใหม่ มึงจะเก่งกว่ากูได้สักกี่เกม เพราะกูไม่มีวันเลิกถ้ากูไม่ชนะ ใครได้ยินประโยคนี้ก็กลัวป่ะวะ ผมใช้เรื่องนี้มาตลอดนะในการเล่นเกมในการทำงานในการอะไรอย่างเงี้ยโอเควันนี้กูแพ้ไม่เป็นไรวันหน้ากูเอาใหม่ พี่บดินทร์แชร์ให้ฟังถึงเรื่องของที่ บางทีพ่อก็ต้องยอมแพ้ลูกบ้างเพื่อให้ลูกชนะ วันที่ลูกชนะก็เหมือนวันที่พ่อเคยแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างและสุดท้ายลูกคนนั้นจะดึงพ่อกลับมา เรื่องนี้ผมอยากตีความให้เพื่อนๆฟังว่ามันเหมือนกับหลักการของการที่เสียสละ ผมว่าการเป็นพ่อไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าการเข้าใจถึงจุดๆหนึ่งจริงมันคือพ่อแม่มันคืออยู่เพื่อเสียสละ เราไม่มีทางชนะลูกได้หรอกในความเป็นจริงแล้วอะ ในเรื่องแพ้ชนะอันนี้ผมคิดว่ามันเหมือนเราเสียสละทุ่มเททุกอย่างเพื่อส่งลูกๆให้ประสบความสำเร็จ แม้เราจะไม่เหลืออะไร แม้เราจะพ่ายแพ้ แม้เราจะย่อยยับ แต่สุดท้ายวันหนึ่งที่เขาไปถึงอะ เขาหันกลับมาจับมือเราขึ้นมาได้ ถ้าเขาแข็งแกร่งแล้ว ผมว่ามันเป็นการตีความแบบนี้ ซึ่งแม่งเจ๋งมาก ถ้าใครเคยเล่นเกมพีคกำลังดังเลย เกมพีคปีนเขา บางครั้งเราต้องยอมให้คนคนหนึ่งอะขึ้นไปอยู่เหนือกว่าเรา สูงกว่าเรา เพื่อให้เขาเอื้อมมือลงมา ดึงเราขึ้นไปอีกทีหนึ่งอะ มันเป็นหลักการเดียวกัน อยากให้ทุกๆคนทุกๆบ้านให้กำลังใจการช่วยเหลือกัน ในวันที่มันแย่มันท้อแท้มันไม่มีแสงแม้แต่นิดเดียวนะครับ วันนี้คุณบดินทร์เนี่ย หรือพี่บดินทร์ของผมเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับว่า บางทีแค่อยากจะลืมตาลุกขึ้นมาเล่นเกม GodOfWar ทุกๆวันเนี่ย ก็เพียงพอที่จะทำให้เรามีแรงต่อสู้กับโรคร้ายเหล่านี้นะครับมันกลัวอะไรรู้ไหมมันกลัวความสุขเว้ย มันกลัวความหวัง อยากให้เกมหลายๆเกมเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะครับจริงๆมีเกมเนื้อหาที่ดีไม่แพ้ GodOfWar อีกเยอะ และ GodOfWar เนี่ยมันเหมาะกับพี่บดินทร์แบบมากๆเลยเพราะว่ามันคือเรื่องราวพ่อลูกเนาะมันเป็นเกมที่ Kratos ได้เรียนรู้การเป็นพ่อได้เรียนรู้การเป็นมนุษย์ ได้เรียนรู้การเสียสละการที่จะได้เห็นลูกคนหนึ่งได้เติบโตโดยบางทีไม่ได้สน ว่าตัวเองจะต้องเป็นอะไรด้วยซ้ำ นี่คือเรื่องราวดีๆจากพี่บดินทร์ชนะคงถาวรนะครับที่ต่อสู้กับโรคมะเร็งมาตลอด4ปีผ่านความทุกข์ทรมาน มีพลังงานดีๆจากวิดีโอเกม ผมว่ามีอีกหลายเกมเพราะว่าพี่เขาเป็นคนชอบเล่นเกมนะผมเคยถามเหมือนกันว่าทำไมพี่บดินทร์ถึงเลือก ตอนนั้นเป็นการเล่นเกม GodOfWar ก็ต้องบอกว่า เขาบอกลูกชายชอบเล่นเกม GodOfWar มาก PlayStation 4 ที่เขามีมันตอนนี้จะซื้อ Play 5 แล้วนะก็เขาเป็นคนชอบเล่นเกมกับลูกอยู่แล้วแล้วก็สนับสนุนให้เล่นเพราะว่าไม่ได้มองว่าเกมเป็นปัญหาแถมลูกเขาก็ ถือว่าเป็นเด็กกิจกรรมนะครับเรียนหนังสือเล่นกีฬาเรียนเรียกว่าเรียนเด่นเล่นดีนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีเลยทีเดียวนะครับไม่รู้ผมจะมีโอกาสไหมนะที่ถ้ามีโอกาสสักครั้งก็อยากจะเชิญพี่บดินทร์มาพอดแคสต์คุยกันนะแบบสดๆให้เพื่อนๆดูกันอันนี้ก็เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเป็นแรงบันดาลใจจากการเล่นเกมเกมหนึ่งที่ทำให้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ แน่นอนว่ามันไม่ใช่เวทมนต์คาถาอะไรใดๆที่จะมารักษาโรคได้อย่างนั้นหรอกนะมันก็เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งจริงๆแล้วการรักษามันก็ต้อง ดูแลเรื่องการกิน การหาหมอที่ถูกต้อง และที่ขาดไม่ได้ก็คือกำลังใจซึ่งสิ่งนี้แหละมันก็เป็นกำลังใจเล็กๆก็คือลูกชายและกิจกรรมในการเล่นเกมกันถ้าหลายๆคนอาจจะเอา adapt ไปใช้กับคนในครอบครัวผมว่าหากิจกรรมที่มันมีความสุขมันได้ใช้เวลาร่วมกันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่เล่นเกมก็ได้นะครับผมเชื่อว่าสิ่งนั้นมันจะดีกับ สุขภาพกว่าที่เราจะปล่อยไว้เฉยๆแน่นอนคุณแม่ผมเนี่ยตอนที่เป็นตรวจพบว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองตอนแรกเนี่ย เชื่อไหมว่าพฤติกรรมเขาคือเขาชอบดูข่าวเว้ยซึ่งไม่บอกช่องแล้วกันแต่เป็นว่าเป็นข่าวการเมืองแล้วก็เป็นช่วงแบบช่วงเลือกตั้งก่อนหน้านี้ มันก็จะ ระอุร้อนเดือดมากในข่าวการเมืองช่องเนี้ย มีเรื่องมาให้เครียดทุกวันแล้วเขานั่งดูแบบเขาเปิดทั้งวันอ่ะเปิดเป็นทีวีบ้างมาบ้านผมมาหาหลานเนี่ยเขาก็จะเปิดในโทรศัพท์แบบฟังทั้งวันจนผมรู้สึกว่า แม่แบบมันได้อะไรจากการฟังอะไรแบบนี้ก็ชวนเขาคุยนะพยายามใช้เวลาอยู่พักนึงจนเขาเข้าใจอ่ะผมก็เลยให้เขาเปลี่ยนนะ ป่วยแล้วเนี่ยก็ยังฟังอยู่ก็เลยให้เขาเปลี่ยนเป็นพอดแคสต์ที่มัน จะลงใจไหมที่ให้กำลังใจอะไรแบบเนี้ยก็เริ่มส่งช่องนู้นช่องนี้เขาดูให้เขาดูหนังตลกดูซิทคอมบ้างให้มันมีความสุขให้ทุกๆวันได้หัวเราะได้ยิ้มได้มีกำลังใจได้แล้วก็พอว่างก็มาหาหลานมาเล่นกับหลานอะไรเงี้ยปรากฏว่า แม่งดีขึ้นจริงๆว่ะไอ้เหี้ยประมาณนั้นนะถึงแม้มันอาจจะไม่ขาดมันอาจจะมีกลับมาบ้างแต่ว่า มันดีขึ้นจริงๆนะครับก็อยากจะถ่ายทอดแบบนี้แชร์ให้ เป็นวันดีๆวันหนึ่งแล้วกันถือซะว่าเป็นเดือนแห่งความสุขของผมเพราะว่าเป็นวันเกิด ของทั้งสองคนที่ผมรักมากๆก็คือภรรยาแล้วก็ลูกชายนะครับ ขอทุกคนมีความสุขเช่นกันในทุกๆวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนนี้เดือนหน้าหรือเดือนไหนนะแล้วก็ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมดูซีรีส์ก็ขอให้แฮปปี้มีความสุขในทุกๆครั้งที่ทำกิจกรรมที่คุณชอบที่คุณเลือกนะครับสำหรับวันนี้ผมตอง Talk Control ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP ถัดไปของ Talk Control ครับผมบ๊ายบาย